สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Fund for Fun อยู่กับผมธนะชัย ณ นคร เราจะมารายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจจัดการกองทุนเช่นเดิมนะครับ รวมถึงจะมีการสัมภาษณ์ผู้จัดการกองทุนด้วย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดนะครับ เขาก็มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมเฮลท์แคร์นะครับว่ายังคงมีการปรับตัวดีขึ้นอยู่นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มย่อยนะครับที่ได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับจากมาตรการล็อกดาวน์โดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับผมส่วนกลุ่มที่มีการปรับตัวสูงสุดนะครับก็คือกลุ่มตัวของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมเฮลท์แคร์เองก็ยังสามารถนะครับที่จะรับแรงกดดันนะครับจากวิกฤตเศรษฐกิจโดยรวมได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้เห็นว่าแม้ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยนะครับความต้องการทางการแพทย์นั้นก็ไม่ได้มีการปรับลดลงตามมาแต่อย่างใดเลยนะครับล่าสุดนะครับทางด้านบลจ.ไทยพาณิชย์เองก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลกองทุนหุ้นเฮลท์แคร์นะครับนั่นก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Healthcare นะครับหรือตัวย่อ SCB GHC นะครับ เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับรอบผลการดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 กันยายน 2562 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นะครับโดยมีการจ่ายเงินปันผลในอัตรา 0.3279 บาทต่อหน่วยนะครับสำหรับกองทุนดังกล่าวทางด้านบลจ.ไทยพาณิชย์เขามีนโยบายการลงทุนเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวนะครับนั่นก็คือ Janus Global Life นะครับ Science นะครับ Fund เป็นกองทุนที่มีการบริหารเชิงรุกนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของบลจ.ไทยพาณิชย์ มาถึงกองทุนออกใหม่กันบ้างนะครับในสัปดาห์นี้นะครับหรือในขณะนี้นะครับก็มีกองทุนออกใหม่มาหลายกองทุนด้วยกันเริ่มจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal จำกัดบลจ. Principal ล่าสุดได้มีการเปิดตัวกองทุนใหม่ที่ชื่อว่ากองทุนเปิด Principal Global Cloud Computing นะครับชนิดสะสมมูลค่าจดทะเบียนของกองทุนนั้นอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านบาท สำหรับหลักเกณฑ์ในการซื้อ เขาจะมีการกำหนดการสั่งซื้อขั้นต่ำครั้งละ 1,000 บาทนะครับโดยเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกหรือ IPO ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับวันสุดท้ายนั่นก็คือวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับ รูปแบบของกองทุนเองนั้นก็จะเป็นกองทุนรวมประเภท Feeder Fund นะครับจะมีการลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศเฉลี่ยรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 80% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ โดยจะมีการเข้าลงทุนสุทธิในกองทุนรวมต่างประเทศนะครับ Wisdom T Cloud นะครับ Computing นะครับ ชนิดหน่วยลงทุน USD ACC นะครับผมซึ่งก็เป็นกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวนะครับ โดยกองทุนดังกล่าวมีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของลอนดอนด้วยนะครับ กองทุนนี้นะครับมีสถิติย้อนหลังให้อัตราผลตอบแทนนับตั้งแต่มีการจัดตั้งกองทุนนะครับนั่นก็คือ 6 กันยายน 2562 นะครับมาจนถึง 31 สิงหาคม 2563 ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 74% นะครับสูงกว่าดัชนี S&P 500 นะครับแล้วก็ NASDAQ นะครับที่ให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 53% แล้วก็ 54% เรียงมาตามลำดับนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนนับจากต้นปี 1 มกราคมนะครับที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 หรือ Year to date นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 60% ซึ่งก็สูงกว่าดัชนี S&P 500 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ NASDAQ นะครับที่ให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 26% แล้วก็ 30% มาถึงบริษัทถัดมากันบ้างนะครับนั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM เองได้มีการเปิดตัวกองทุนใหม่ที่ชื่อว่ากองทุนเปิดกรุงไทย Global Fixed Income เสนอขายถึงวันที่ 5 ตุลาคมนี้ กองทุนดังกล่าวทางด้านบลจ.กรุงไทยบอกว่าเป็นอีกทางเลือกนะครับที่เหมาะกับการลงทุนในช่วงเศรษฐกิจโลกชะลอตัว แล้วก็ในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเองนั้น ยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับแล้วก็เป็นระยะยาวด้วยนะครับรูปแบบของกองทุนก็จะเป็นกองทุนตราสารหนี้มีนโยบายการลงทุนในทรัพย์สินประเภทตราสารหนี้รวมกันทุกขณะไม่น้อยกว่า80%นะครับของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน โดยกองทุนเองก็จะมีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้เงินฝาก แล้วก็มีพวกตราสารทางการเงินที่มีอันดับความน่าเชื่อถือนะครับของตราสารหรือผู้ออกตราสารเนี่ยอยู่ในอันดับที่สามารถลงทุนได้นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ investment grade นะครับ แล้วก็จะมีการลงทุนในหน่วย CIS นะครับของกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนในทรัพย์สินประเภทตราสารหนี้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านบลจ.กรุงไทยก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากองทุนเองอาจจะมีการพิจารณานะครับในการ ลงทุนในตราสารหนี้นะครับที่มีอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหรือของผู้ออกตราสารนะครับต่ำกว่าที่สามารถลงทุนได้หรือ non investment grade นะครับแต่ก็จะมีการกำหนดเอาไว้นะครับว่าจะไม่เกิน 20% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของบลจ.กรุงไทยนะครับออกกองทุนใหม่ๆมา เกือบทุกสัปดาห์เลย มาถึงบริษัทถัดมานะครับนั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลจำกัดหรือ BCAP นะครับ BCAP นี่ก็มีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม ขอโทษนะครับมีบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับจำกัดนะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ ทางด้าน BCAP เองนะครับก็ได้มีการเปิดตัวกองทุนใหม่ที่ชื่อว่ากองทุนเปิด BCAP Global Target Date นะครับเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ สำหรับรูปแบบของกองทุนเองทางด้าน BCAP บอกว่าออกแบบมาให้เหมาะสมกับแผนการเกษียณนะครับของ บุคคลในแต่ละช่วงวัยนะครับแล้วก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ ทางภาษีด้วยนะครับตามเงื่อนไขที่ทางด้านกรมสรรพากรเขาได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับ สำหรับ การเปิดขายกองทุนก็มีการเปิดเสนอขายมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับวันสุดท้ายก็คือวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับลงทุนขั้นต่ำ500 บาทนะครับ ผู้สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อขอซื้อกองทุนของ BCAP ได้นะครับผ่านสาขาของธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดด้วยนะครับ สำหรับนโยบายการลงทุนเองก็จะมีการครอบคลุมสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์เลยนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของหุ้นนะครับมีตราสารหนี้นะครับมีทรัพย์สินทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับรีแล้วก็กองทุนโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงทองคำด้วยนะครับ แล้วก็กองทุนเองก็จะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมแล้วก็กองทุน ETF นะครับทำให้มีความคล่องตัวในการบริหารกองทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ไม่ได้มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับ เพื่อที่จะสะสมผลตอบแทนเนี่ยให้สามารถที่จะลงทุนได้ต่อเนื่องนะครับผม นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทุนนะครับหรือของบริษัทต่างๆที่มีการเสนอขายกองทุนในขณะนี้นะครับมาถึงช่วงของผลตอบแทนกองทุนกันบ้างนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราจะวกกลับมาดูผลตอบแทนของกองทุนกลุ่ม ที่เขาไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนกันนะครับผมไปดูกันนะครับว่าสินทรัพย์แรกนั้น มีใครทำติดต่อกันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลนั้นนะครับก็เป็นข้อมูล year to date เช่นเดิมนะครับนั่นก็คือว่าดูจากต้นปี 2563 นะครับมาสิ้นสุดณวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาหรือในรอบ 9 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ อันดับแรกนะครับที่ทำผลตอบแทนได้สูงสุดในการเข้าไปลงทุนใน ตลาดหุ้นจีนนะครับนั่นก็คือกองทุนเปิด Asset Plus Evolution China Equity เป็นของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus นะครับผลตอบแทน 8.88% นะครับสูงถือว่าสูงมากๆนะครับ อันดับ 2 กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นจีนนะครับนี่ก็เป็นของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดผลตอบแทน 31.56% อันดับ 3 กองทุนเปิด UOB Smart Greater China บริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB จำกัดผลตอบแทน 27.95% อันดับ 4 กองทุนเปิด Manulife Strength China Value FIF เป็นของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Manulife ผลตอบแทน 24.04% แล้วก็อันดับ 5 กองทุนเปิด KTAM China Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่านะครับเป็นของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM นั่นเองผลตอบแทน 20.68% นี่คือ 5 อันดับแรกนะครับของกองทุนที่เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับแล้วก็สามารถทำผลตอบแทนเข้ามาติดอันดับ 1 ใน 10 นะครับส่วนอันดับ6 ถึง 10 นะครับมาดูกันต่อเลยนั่นก็คือ กองทุนเปิด KTAM China Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับเป็นของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM ผลตอบแทน 19.96% อันดับ 7 กองทุนเปิด Aberdeen Standard China Gateway Fund บริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Aberdeen จำกัดนะครับผลตอบแทน 19.23% แล้วก็อันดับ 8 กองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะครับ บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยจำกัดหรือ TMB Eastspring ผลตอบแทน 17.26% แล้วก็อันดับ 9 กองทุนเปิด K China Control Volatility นะครับ บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดหรือ KSET ผลตอบแทน 16.51% แล้วก็อันดับ 10 กองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity เพื่อการเลี้ยงชีพ บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยจำกัดนะครับผลตอบแทน 16.35% ข้อมูลทั้งหมดนั้นมาจากบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยจำกัดนะครับจะเห็นได้ว่าผลตอบแทน การลงทุนในตลาดหุ้นของประเทศจีนทำได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ก็เราเห็นได้ว่าเวลาเรามีการสัมภาษณ์ผู้จัดการกองทุนนะครับผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่ก็จะแนะนำนะครับการลงทุนของกองทุนที่เขาไปลงทุนในตลาดหุ้นอย่างต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐนะครับในยุโรปนะครับโดยเฉพาะในประเทศจีนนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับหรือดัชนีของ ตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผู้จัดการกองทุนเลยมีคำแนะนำนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามีการให้มีการปรับพอร์ตนะครับแล้วก็ไปลงทุนในตลาดหุ้น กองทุนนะครับที่เขามีการไปลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะปรับลดความเสี่ยงนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับเป็นการสัมภาษณ์พิเศษผู้จัดการกองทุนในสัปดาห์นี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณสารัช ชัดสุวรรณผู้อำนวยการสายการตลาดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้จำกัดนะครับวันนี้นะครับจะไป พูดคุยนะครับหรือสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกองทุน SSF แล้วก็ RMF ในช่วงของ Fund Hunting ครับ
ออฟฟิศคุณมีคนแบบนี้ไหม
เป็นไงบ้าง โปรเจกต์ใหม่ของลูกค้าที่ให้ไปทำ
ยากมากค่ะหัวหน้า เสร็จหมดแล้วค่ะ วันนี้ต้องสีแดงเท่านั้น
ถ้างานนี้ขายลูกค้าไม่ผ่านอ่ะเพราะเองเลย
ไหนขอดูข้อมูลสิ
น้องๆคะ คืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่เจด and the gang นะ
แล้วกองทุนแบบไหนจะเหมาะกับพวกเขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ที่ Facebook K-Time Smart Trade
ครับเข้าสู่ช่วงของ Fund Hunting ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางด้านคุณสารัตน์แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณสารัตน์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธนชัยครับผม
ครับผมทางด้านบลจทิสโก้นะครับมีมุมมองต่อการลงทุนนะครับในช่วงของไตรมาส 4นี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ คือตลาด โดยภาพรวมนะครับ ตลาดโลกเลยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ นักลงทุนก็ โฟกัส มาที่เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐ
ครับ
นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นตอนช่วงต้นพฤศจิกายน
ครับ
นะครับ ก็มันจะทำให้ในช่วงเดือน2เดือน ก่อนหน้าเลือกตั้งอะครับ ก็ตลาดก็จะมีความผันผวนและมีความไม่แน่นอน
ครับผม
นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตลาดก็จะดูในเรื่องของการดีเบตระหว่างโจไบเดนกับ ทางทรัมป์นะครับ ว่ามีการ ดำเนินนโยบายยังไง แล้วใครจะได้
ครับ
คะแนนนิยมมากกว่า และใครจะเป็น
ครับผม
ผู้ที่จะชนะเลือกตั้งครับก็อันนี้มันก็จะมีทำให้ตลาดมัน
ครับ
ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ครับ แล้วก็ทุกๆ
ครับผม
ครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ตลาดก็มักจะทำให้ตลาดผันผวนในช่วงก่อนเลือกตั้ง
ครับผมครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกประเด็นนึงคือเรื่องของ สถานการณ์โควิดเองก็
อืม
ยังไม่ได้ <laughs> คลี่คลายนะครับยังไม่ได้คลี่คลายหมายถึงว่าข้างนอกนะครับ
ครับผม
ก็ยังรอปัจจัยในเรื่องของวัคซีนอยู่
ครับ ครับผมครับ
นะครับ
อย่างปัจจัยภายในประเทศนี่ต้อง ยังคงต้องติดตามอะไร ต่ออีกบ้างครับในช่วงไตรมาส 4
ฮะก็ปัจจัยภายนอกที่2ปัจจัยนั้นก็กดดันตลาดในบ้านเราเหมือนกันรวมถึงปัจจัยภายในนะครับก็แน่นอนตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องประเด็นการเมืองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังไม่
อืม
ค่อยมีความชัดเจนในเรื่องของมาตรการจากภาครัฐที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆมากระตุ้นตลาดในช่วงนี้เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยด้วยความที่ก็อ่อนแออยู่แล้วนะครับ
อืม ครับผม
พอเจอสองปัจจัยข้างนอกเนี่ย
ครับ
ก็เลยทำให้ตลาดไทยก็เลยอ่อนไหวแล้วก็ปรับตัวลงมาตามตลาดข้างนอกครับผม
ครับผมแต่ดูเหมือนว่าปัจจัยต่างประเทศเองนี่จะมีน้ำหนักในการกดดันตลาดหุ้นไทยมากกว่าปัจจัยภายในประเทศใช่หรือเปล่าครับ
ในช่วงนี้ใช่ครับ
ครับผมครับครับผม
ครับ ก็หวังว่า ถ้ารัฐบาลมีการอนุมัติเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มัน
อืม
มีนัยยะจริงๆก็อาจจะทำให้มันมีข่าวใหม่ๆเข้ามาช่วยกระตุ้นตลาดได้นะครับ
ครับ อืมครับผม
แต่ตอนนี้เองก็ยังอาจจะยังไม่ได้มีน้ำหนักหรือมีแรงพอ
ครับผม
แล้วก็อาจจะต้องจับตาในเรื่องของการที่เราเริ่มมีการเปิดประเทศนะครับที่จะรับนักท่องเที่ยวที่เป็นพวก
ครับ
long stay เข้ามา
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทุกคนก็หวั่นใจว่า เอ๊ะเราจะทำให้มันมีการ เริ่มมีการระบาด รอบใหม่ในประเทศไทยหรือเปล่าซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะถือว่าเป็นข่าวร้าย สำหรับตลาด
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ อาจจะต้องรอดูนะครับรอดูแต่เราก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาลก็น่าจะเอาอยู่นะครับ
ครับผมครับครับแล้วแหมผันผวนแบบนี้นี่ เราต้องมีการ แนะนำมีคำแนะนำการลงทุนอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทต่างๆครับผม
ครับจริงๆเราจะแนะนำลูกค้านะครับว่าก็แนะนำมา
ครับ
ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีนี้นะครับก็เราคิดว่าการที่เราลงทุน
ครับผมครับ
ในประเทศ ไทยเพียงอย่างเดียวนะครับมันก็อาจจะเป็นการกระจุกตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ประเทศไทยเองก็ยัง มีปัญหาอีกเยอะที่ต้องแก้ไข นะครับแล้วก็ ถ้าเราไปลงทุนในต่างประเทศเราก็อาจจะไม่เสียโอกาส แล้วก็ต่างประเทศเองเนี่ยมันก็มี sector หรือมีอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่เราสามารถที่จะไป enjoy กับเรื่องของการเติบโตหรือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นเช่นในกลุ่ม อุตสาหกรรมที่เป็น leader ในตลาดโลกเลยตอนนี้น่าจะเป็นกลุ่ม tech
ครับ ครับผม
นะครับ เพราะบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าบ้านเราไม่ค่อยมีบริษัทที่มันมีเรื่องของ innovation เรื่องของเทคโนโลยี เทียบกับตลาดในต่างประเทศโดยเฉพาะในอเมริกานะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ทีนี้นะครับมาถึงโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะครับผมขอคำแนะนำหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อกองทุนเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนเรื่องของภาษีนะครับทิสโก้มีคำแนะนำอย่างไรต่อบ้างครับ
ครับในปีนี้ก็ <coughs> เป็นปีแรกนะครับที่ต้องลืมคำว่า LTF นะฮะ
ครับผม ครับครับ ไม่มีแล้ว
LTF ไม่มีแล้ว
ใช่ครับครับ
ก็จะเหลือ RMF นะครับแต่ก็จะมีน้องใหม่เข้ามาเป็น
ครับ
SSF นะครับ
ครับผม
ซึ่งเรื่องด้วย concept ของ RMF กับ SSF เนี่ย ในแง่ของ concept การลงทุนเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
นะครับคือสามารถจะลงทุนใน asset class อะไรก็ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยตราสารหนี้ไทยหรือจะเป็นลงทุนในต่างประเทศก็ได้
ครับ
แต่บลจ.แต่ละบลจ.ก็จะมีกองออกมาเซิร์ฟ
ครับผมครับ
ให้กับนักลงทุนนะครับ ซึ่ง ในคำแนะนำของเราเองเราก็มองอย่างที่มองด้วยกลยุทธ์ใหญ่ครับเราคิดว่า เราจะโฟกัสไปที่ต่างประเทศมากกว่า นะครับ เพราะอย่างเราไปเพิ่นผมมีตัวเลขจะแชร์นะครับ ว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ย ดัชนีเนี่ย ถ้าดูในแง่ของ SET Index เนี่ย 5 ปีเนี่ยติดลบไป 7% 5 ปีนะครับ
อืมครับผม
ติดลบ
ครับครับ
7% ปีนี้ลบไป
อืมครับผม
20ปีนี้ปีเดียวลบไป 20 ขณะที่ถ้าเป็นหุ้นอย่างหุ้นอเมริกานะครับ ย้อนหลัง 5 ปีเนี่ย บวกขึ้นมา 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ปีนี้เนี่ยไม่ได้ติดลบนะครับ ปีนี้บวกมาประมาณ 3% แล้วถ้าไปดูในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ผมเรียนว่าเป็นกลุ่มแบบกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างเช่นเทคโนโลยีเนี่ย
ครับผม
ในรอบ 5 ปีเนี่ย ดัชนีที่เป็น MSCI World Information Technology เนี่ย ขึ้นมา 190% นะครับใน 5 ปี
ครับ
ปีนี้เนี่ยขึ้นมา 25% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะลงทุนระยะยาวซึ่ง
ครับ
RMF แน่นอนหรือ SSF ก็ตามที่ต้องลงทุน 10 ปีนะครับ มันเป็นการลงทุนระยะยาว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงทุนในอุตสาหกรรมที่มันสามารถที่จะเติบโต และเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตได้ดีในระยะยาว แล้วควรจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันมีเขาเรียกมี high growth นะครับ
ครับผมครับ
นะครับ เพราะเรา investment horizon หรือระยะเวลาการลงทุนของเรามันยาวพอที่เราจะยอมรับกับความเสี่ยงที่มันผันผวนระยะสั้นได้
ครับ
นะครับนั้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ผมคิดว่าถ้าเรามีโอกาส RMF SSF เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะชักชวนให้นักลงทุนไปลงทุนต่างประเทศในกลุ่มเทคโนโลยีได้
อืม
ผมคิดว่าก็น่าจะ <coughs> ลงทุนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนของคนที่จะลงทุนใน RMF และ SSF
ครับผมครับครับผม
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Tisco เองก็เพิ่งตอนนี้เราก็มีออกกองใหม่ออกมาที่จะมาเสิร์ฟให้กับนักลงทุนนะครับ
ครับ
จริงๆเรามีกองเป็น Open End ที่ เป็นอยู่ในธีมนี้อยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเอามาออกในรูปของ RMF นะครับ ก็คือกองทุนเปิด Tisco Technology Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นลงทุนในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในอเมริกา นะครับ
ครับผมครับเราพูดครับฮะครับ
ซึ่งบริษัทที่ลงทุนเนี่ยที่เข้าไปลงทุนเนี่ยก็เป็น name ที่เรา คุ้นหูกันอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
<chuckles> อ๋อครับผม
Google Microsoft นะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งอย่าง Instagram ที่พวกเราก็ ที่เมืองไทยนิยมใช้กันมากเนี่ยคือ
ครับ
นะครับ
ครับผม
หรือว่า Facebook Instagram พวกนี้ก็มีอยู่ในพอร์ตการลงทุน
อืม
หรือไม่อย่าง Tencent นะครับ
<coughs> อืม
Apple นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่มันเป็นอุตสาหกรรม
ครับ
แห่งอนาคตนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมีเรื่องของ
ครับผมครับ
การ roll out เรื่องของ 5G
อื
อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยผมคิดว่าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมาแรง
มครับ ครับผมครับ
จริงๆ แล้วในเรื่องของพวกไอ้ ที่เราอาจจะคุ้นเคยพวก Apple Microsoft Google อะไรพวกนั้นแต่จริงๆก็จะมีบริษัทอีกมากมายที่มันอยู่ในช่วงของการเติบโต ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเรื่องไม่ว่าจะเป็น electronic car เรื่องของพวก smart device ต่างๆ cloud computing เรื่องของปัญญาประดิษฐ์
ครับ ครับผม
robotic อะไรพวกนี้มันอยู่ในกลุ่มของ
ครับ
tech หมดเลย
อืม ครับผมครับ
ซึ่งบริษัทเหล่านี้เราหาลงทุนไม่ได้ในเมืองไทยนะครับ
ครับครับผมครับแต่ที่ผ่านมายังไม่ถือว่าราคาหุ้นเหล่านี้คือราคาหุ้นเหล่านี้เนี่ยยังไม่ถือว่าแพงเกินไปใช่ไหมครับยังสามารถที่จะขึ้นไปอีกได้เพราะเห็นว่าที่ผ่านมาราคาก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องอยู่
ครับเฉลี่ย PE เนี่ยเท่าที่เราเข้าไปดูตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูตัวดัชนี MSCI World Information Index นะครับ Technology Index เนี่ย
ครับ
PE ก็อยู่ประมาณสัก 25-26 เท่าเป็น PE ของปีหน้านะครับ
อืม ครับผมครับ
ก็ PE จะอาจจะถ้าเทียบกับ PE อุตสาหกรรมอื่นๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะสูงกว่าเพราะเป็นอุตสาหกรรมที่มันมีการเติบโตสูง
ครับผม
นะครับเพราะ EPS growth เนี่ย ก็เติบโตเป็นแบบ double digit เช่นเดียวกัน
ครับ
คืออุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่5ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่าโต2เท่า5ปีโต2 เท่า5ปีโต2เท่า
ครับผมครับ ครับผม ครับ
มันอาจจะไม่ใช่ บริษัทที่เป็นในเขาเรียก old economy ซึ่งพวกนั้นเนี่ย room ในการเติบโตก็อาจจะน้อย
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะถูก disrupt โดยพวกบริษัทเทคโนโลยีด้วยซ้ำ
ครับผม
นะครับ
ครับครับผมนอกจากกองทุนที่ว่ามานะครับตอนนี้ทางด้านบลจทิสโก้นะครับยังคงมีกองทุนอื่นๆแนะนำอีกบ้างหรือเปล่าครับผม
ครับก็จริงๆเรามีใน product line up เราก็จะมี ในส่วน RMF เนี่ยเราก็จะมีมากมายนะครับที่ให้เราเลือกที่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
healthcare ก็มีนะครับ
อืม healthcare อืม
ซึ่งแบบอันนี้ก็อาจจะเป็นกองทุนเดิมที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
เรามีกองทุน US เรามีกองทุนญี่ปุ่นนะครับเพียงแต่ว่า
ครับผมครับ
ช่วงนี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันแบบนอกจากไม่ได้รับผลกระทบ ในเชิงลบแล้วเนี่ยมันได้รับผลกระทบในเชิงบวกด้วยซ้ำคือกลุ่มเทคโนโลยีเพราะคนต้อง social distancing ใช่ไหมครับคนต้องอยู่บ้าน คนก็เลยต้องใช้ เทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์
ครับ
มันก็เลยไปกระตุ้นทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมเหล่านี้มันมีการเติบโตซึ่งจริงๆแล้ว มันต้องมีการเติบโตอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันทำให้เกินการเติบโตนี้มันเร่งตัวขึ้น
ครับผม
แล้วเข้ามาแล้วมันใกล้ขึ้น
ครับ
คือคนที่จะ adopt ในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้มันเร็วขึ้น ผมก็เลยคิดว่า ด้วยมุมมองหรือด้วย ทิศทางของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมีในพอร์ต
ครับผม
นะครับส่วนหุ้นไทยเนี่ยผมก็คิดว่าหุ้นไทยเราก็มีนะครับทั้ง
ครับ
SSF และ RMF นะครับ
ครับ ครับผมครับครับ
เพียงแต่หุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่า room ในการเติบโตมันอาจจะจำกัดเมื่อเทียบกับ
อืม
อุตสาหกรรมข้างนอก
ครับผม
แต่ด้วยเลเวล 1,200
<chuckles>
วันนี้น่าจะ
ครับ
1,240อะไรเนี่ยครับ
ครับผมครับ
ก็คิดว่ามันเป็นเลเวลที่มันก็ถือว่าต่ำค่อนข้างต่ำมากแล้ว
ครับ
แต่ว่าการที่จะเติบโตไปได้ในอนาคตมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ มาตรการภาครัฐด้วย
อืมครับผม
ขึ้นอยู่กับสภาวะการเมืองของเราในอนาคตอีก3ปี5ปีข้างหน้าด้วย
ครับ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของโควิดด้วยเรื่องของวัคซีนเพราะเราต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมที่โดดเด่นในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันคืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับผมครับ
เรื่องของ service เรื่องของการบริการ
ครับ ครับ
เพราะเรื่องของเทคโนโลยีเราแทบจะไม่มีบริษัทเหล่านี้เลย
ครับ
นะครับถ้านอกนั้นก็จะเป็นพวกอุตสาหกรรมอย่าง พลังงาน construction material นะครับ เรื่องของ IT ของเราก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวก <coughs> อย่าง AIS DTAC Advance อะไรพวกนี้ก็จะเป็น กลุ่มอุตสาหกรรมที่มันเติบโตไปแล้ว
ครับผมครับ
นะครับโอกาสที่มันจะเติบโตสูงมันก็ค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
นะครับหรืออย่าง banking เนี้ยก็จะเป็น
ครับผมครับ
ต้องเรียกว่าเป็น old economy
อื
นะครับ
ม
แต่ว่าถามว่าลงทุนได้ไหมก็ลงทุนได้
ครับผม ครับ ได้ครับผมครับ
เพียงแต่ว่า รูมในการเติบโตอาจจะไม่ได้สูงเท่าอุตสาหกรรมอย่างเทคโนโลยีของข้างนอกนะ
อืมครับผมครับครับสุดท้ายนะครับผมทางด้าน
ครับ
หากนักลงทุนนะครับหรือคุณผู้ชมจะติดต่อขอซื้อกองทุนของบริษัททิสโก้ติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างหรือเปล่าครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 633 6000 นะครับกด
ครับผมครับ
4นะครับแล้วตอนนี้จริงๆแล้วตอนนี้บริษัททิสโก้เราก็มีแอปพลิเคชัน Tisco My Fund นะครับ
โอ้สะดวกเลยครับ
ก็สามารถที่จะโหลดได้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้ครับเราก็จะเปิดบริการในเรื่องของการเปิดบัญชีกับเราผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาเปิดไม่ต้องมาเสียเวลาเดินทางเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาที่สาขา
ครับผมครับ
ก็สามารถเปิดบัญชีที่แอปพลิเคชันของเราได้เลย Tisco My Fund นะครับ
ครับครับผมครับขอบคุณมากนะครับคุณสารัตน์ครับ
ครับผม ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับคุณสารัตน์ ชัฎสุวรรณผู้อำนวยการสายการตลาดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้จำกัดนะครับมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ในกองทุน SSF แล้วก็ RMF นะครับเนื่องจากว่าเข้าสู่ช่วงของไตรมาส 4 แล้วนะครับหลายๆคนตอนนี้กำลังมองหาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับในกองทุนที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะครับผมทั้งหมดนี้คือรายการ Fund for Fun คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาประมาณบ่ายโมงตรงวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมแล้วก็ทีมงานของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน